ลูกคิดว่าอย่าเพิ่งเอ่ยอ้างว่าแผนของใคร หากคุณหนูรองมีวิธีที่ดีกว่า เราก็น่าจะให้โอกาสนางได้พูด
อืม ข้าก็เห็นด้วย อืม
ท่านอ๋องทั้งสองพูดเช่นนี้ งั้นข้าไม่ให้พูดก็คงไม่ได้ พวกเจ้า ลุกขึ้นเถอะ
เพคะ
เจ้านี่
วิธีนี้แม้จะดีแต่อาจเกิดปัญหาระหว่างดำเนินการได้ง่าย รายละเอียดขั้นตอนมากของบริจาคส่งต่อเป็นทอดๆสุดท้ายอำนาจแจกจ่ายอยู่ในมือขุนนางชั้นผู้น้อย หากเขาอาศัยภัยพิบัติเพื่อหาผลประโยชน์ปกปิดรายงานเท็จและจะทำให้
บังอาจ ก็แค่ลูกอนุคนหนึ่งกล้าสงสัยกระทั่งขุนนางต้าเว่ย ความหมายของเจ้าคือแคว้นเราไร้ผู้มีฝีมือฝ่าบาทใช้คนไม่เป็นใช่ไหมบังอาจเกินไปแล้ว
พระชายาไม่ใช่นะเพคะ หม่อมฉันแค่รู้สึกว่าหากป้องกันเอาไว้ก่อนน่าจะช่วยผู้ประสบภัยได้มากขึ้นเพคะ
ยังจะเพ้อเจ้ออีก ฝีปากกล้านะผู้หญิงที่ทำตัวอวดดีน่ารังเกียจที่สุด เชียวอี
อืม
ชิวอี จินเอ๋อ เจ้าทำอะไรนะ
ลูกว่าที่คุณหนูรองกลับมาก็มีเหตุผล ก่อนที่ลูกไปตรวจราชการลับ พบขุนนางท้องที่ไม่น้อย ถือโอกาสทุจริต ถ้าจะแก้ปัญหาให้ชาวบ้าน ก็ควรกำจัดอุปสรรคสำคัญนี้ โดยเร่งตรวจสอบขุนนางท้องที่
ช่วยชาวบ้านเป็นเรื่องด่วนหากเกิดผิดพลาดอาจทำให้ล่าช้าเพคะ
พอทีพอทีไม่ต้องพูดแล้ว หรือว่ายาง วันนี้ข้าจะเห็นแก่เกาหยางอ๋อง จึงปล่อยเจ้าไปสักครั้งจงสำนึกตัวออกไปซะ
ขอพระทัย
เกาหยางอ๋องเพคะ ท่านอ๋อง ท่านคงไม่ได้เชื่อว่าหลี่เว่ยยางคิดแผนนั้นใช่ไหม ที่นางพูดโกหกทั้งเพ ตั้งแต่นางกลับมาก็ชอบแข่งกับหม่อมฉัน ครั้งนี้ก็ไม่รู้ไปฟังความคิดใคร รวมหัวกับน้องสามใส่ร้ายหม่อมฉัน
ฉางเล่อ ข้าจะถามคำเดียวและครั้งเดียว แผนบรรเทาทุกข์ ไม่เกี่ยวกับเว่ยยางจริงเหรอ
หม่อมฉันคิดแผนนี้เพียงคนเดียว ไม่เกี่ยวกับนางเลย
แค่เจ้ามั่นใจว่าถูก ก็ไม่ต้องสนความคิดผู้อื่น
ท่านอ๋อง ใครจะคิดยังไงก็ช่าง แต่ว่าข้าไม่สนความคิดท่านไม่ได้ หม่อมฉันไม่อยากให้ท่านอ๋องคิดว่าฉางเล่อเป็นหญิงไร้ยางอาย ท่านช่วยเชื่อหม่อมฉันสักครั้ง ได้ไหมเพคะ
ฉางหรูเจ้านี่เลอะเลือนจริงๆ เจ้าอยากช่วยว่ายางแม่ก็เกลียดหลี่ฉางเล่อที่กดขี่เจ้ามาหลายปี อยากให้นางขายหน้าแต่ว่าวันนี้มันสถานการณ์อะไรกันเจ้ากลับฉีกหน้าป้าใหญ่ต่อหน้าพระชายาและก็บรรดาแขกเรือ นางต้องไม่ปล่อยเจ้าแน่
แม่
ฉางหรูเอ้ย ถึงเราจะคับแค้นใจแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าเราเนะ ไม่อาจจะล่วงเกินป้าใหญ่ของเจ้า
แม่แต่ครั้งนี้พี่รองถูกเอาเปรียบ หากเรานิ่งดูดายถึงปกป้องตัวเองได้ แต่ถ้าพี่ใหญ่สมหวังนางจะยิ่งได้ใจเราก็ยิ่งไม่ได้อยู่เป็นสุข ครั้งนี้ไม่ว่าเพื่อพี่รองหรือว่าเพื่อตัวของเราเองข้าก็ไม่อาจทนดูพี่ใหญ่แย่งผลงานพี่รองไปได้แล้วค่ะ
ช้างรู้
พี่รอง
ช้างรู้ เจ้าผิดใจกับผู้หญิงใหญ่เพื่อข้า ทำให้ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆ
อย่าได้พูดเช่นนี้เลย ลืมแล้วเหรอเราเป็นพี่น้องกัน อีกอย่างครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อท่านท่านเคยบอกว่าหากแผนนี้มีปัญหาคนเดือดร้อนก็คือชาวบ้านข้าก็เลยอยากจะช่วยชาวบ้านพวกนั้นด้วย
แหมเอาละเอาละ สองพี่น้องรักใคร่แต่อย่าลืมนะหูหญินใหญ่น่ะใจแคบ จะไม่ยอมให้ใครเป็นหอกข้างแคร่ ครั้งนี้เจ้าล่วงเกินอย่างหนัก นางต้องแก้แค้นเจ้าแน่ หลายวันนี้เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ
โปรดวางใจเถอะ ช้างรู้ดีต่อข้าไม่ว่ายังไงข้าจะต้องปกป้องนางให้ได้
แหมช่างเถอะนะเจ้ายังเอาตัวไม่รอดยังจะมาปกป้องช้างหรูอีก
ผู้หญิงใหญ่มา
เออพี่สะใภ้